สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมเอิร์ธนะครับกับเกม Eyes The Horror Game นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นในด่านคฤหาสน์กับผีกระสือดูนะครับตอนที่ผมเข้าเกมนะรู้สึกว่าเกมมันเริ่มสนุก
วันนี้มาเอาใจ
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมข้ามโฆษณามาแล้วนะ มาทำไมไม่รู้ อะไรอะรวบรวมและใช้อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนจากมัน อ๋อเหรอ ถุงเงินที่ต้องหา20วันนี้ผมรู้สึกแปลกๆเลยที่จะมาเล่นเกมเนี่ย โอ้ผมปรับแสงก่อน อ้าวกลายเป็นภาพงานศพเป็นที่เรียบร้อยเลยทุกคน สือตายเลย อือฮึ อ่าฮะ ลงมาแล้วนะทุกคนขี้เกียจรอมันข้างบน อะไรสองห่อใส่ไข่อะไร โอเคนะทุกคนเก็บ รู้สึกว่าคราวนี้ภาพมันแปลกๆนะไหมนะทุกคน หรือว่าทุกคนยังเห็นเป็นเหมือนเดิมว่าผมตาบอดสีแน่เลย ได้มาซึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอรอกระสือนะฮะ กระสือมาแล้วฮะ อือฮึ ไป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  ประตูวาร์ปใน โซไอดีมอนน่ะ มันเป็นแบบว่าขาวใช่ไหม ดูเหมือนว่าประตูวาร์ปครั้งนี้จะเป็นสีเขียว สีเขียวหรือสีขาวประตูวาร์ป เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ปกติถุงมัน ประตูวาร์ปมันออกแนวสีเหลืองๆขาวๆนะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ปกติทางออกมันจะเขียนเป็นทางออกหรือไม่ใช่เหรอถ้าเกิดว่าเรา จบแล้วอะ แต่ทำไมคราวนี้มันยังมีถุงเนี่ยน่าจะบั๊ก โอเคครับทุกคน โอเคไปเลยครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ชนะสักที อีกแล้ว
วันนี้มาเอาใจเหรอ
นี่นะครับทุกคน ไอโฆษณาเมื่อกี้มันทำให้ผมบั๊กผมเลยต้องกลับมาเล่นใหม่เลย ทุกอย่างเลย โอเคครับทุกคน ชนะนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมนะแค่ภาพมันดูหลอนขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย